Protect Allied turret.
Falcon's the name, flying high's the game.
สวัสดีทุกคนนะ ครับฮีโร่คนใหม่ฟัลคอน
If you need a hand, I can pitch in.
เป็นสาย fighter วันนี้จะมาเล่นในตำแหน่ง top lane กัน จะเป็นยังไงไปดูกันเลย โอเคมา บินไปก่อน ปีกไม่แดงไม่มีแรงบิน แต่ถ้าจะบินอย่างนี้ก็เดินเถอะ อุ๊ยอุ๊ยเจอโกไลเดอร์ โกไลเดอร์ใจเย็นเด้อ ใจเย็นเด้อดูไม่ออกมาด้วยอ่ะไม่ออกมาด้วยต้องเอาโซ่มาฟาดได้เลยอย่านะยิงนะ ยิงนะ ยิงออกมายิงออกมายิงนะออกมายิงนะเอ้ยไม่ออกมาสักทีลุ้นนะเนี่ยออกมายิงนะยิงเออโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บยิงยิงเลยยิงยิงยิงจุดอ่อนยิงจุดอ่อนจุดอ่อนสองอันแล้วสองอันแล้วสองอันแล้ว มารอ cooldown ก่อนนี่แน่ ยิง creep ก่อนก็ได้ นี่แน่ นี่แน่โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่าบิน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 ไปอ่า passive ติดแล้ว passive ติดแล้วยิงยิงจะยิงยิงเพิ่มเลือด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 แล้วกัน skill ที่หนึ่งไปเลยโอ้ยโอ้ยเกือบตายแล้วเกือบตายมีโล่ขึ้นมาเสียดายจัง เฮ้อเสียดายจังนะ อ่ะเก็บเงินก่อนเก็บตังค์โอ้ยโกไลเดอร์ไม่ขับด้วยนี่ยิงนะยิงนะโอ้ย passive หมดไปแล้วอะ เก็บใหม่ก็ได้
First K O.
มาสิมาสิไม่ให้ creep นะไม่ให้ creep นะ มาสิไม่ให้ creep นะ เขาพุ่งอีกแล้วโอ้เจ็บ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 จ้าเจ็บจ้าเจ็บจ้าเจ็บจ้าอ่าเหลือมุมเดียวเหลือมุมเดียว เข้ามาเหลือมุมเดียวนี่แน่นี่แน่อ่า passive ติดแล้ว passive ติดแล้วจ้า
Protect Ally turret.
วับมาแล้ววับมาแล้วนี่ยิงขี่รถ นี่แล้วเออเออยิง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  passive ต้องติดแล้วอ่า passive ติดแล้ว passive ติดแล้วยิงเพิ่มเลือดยิงเพิ่มเลือดยิงเพิ่มเลือดเอามาสิมาสิขับมาชนเลยเออยิงเพิ่มเลือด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  บินโอ้ยบินช้าจัง เออเช็คคลิปก่อน
Protect Ally turret.
อยู่ในพุ่มอีกปะเนี่ยจะเอ๋อ๋อไม่อยู่ โอ้ขับรถมาแล้วต้องเก็บ passive ก่อนเอาโอ้โหเก็บใหม่หมดเลยสามอันเอ้ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยโอ้ยิงปอแปะอะไรเนี่ยเออไม่โดนไม่เออโดนแล้วเออเหลือมุมเดียวมุมเดียวอีกมุมเดียวขับมาหน่อยขับมาหน่อยขับมาหน่อยใกล้อีกนิดนึงอีกนิดนึงเออโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว ulti เลย ulti เลย ulti เลย ulti แล้วยิงไล่ยิงไล่โอเคสวยจ้ะ หยุดนะหยุดนะเออรีบไปกลางเร็วรีบไปกลางเร็ว กดวิ่งเร็วเลยนี่กดวิ่งเร็วแล้วปะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ย
Has been defeated.
เห็นคนละน้อยไม่ได้หิวตลอด นี่แน่นี่เนี่ย passive ต้องติด passive ต้องติด passive ไม่ติด passive ไม่ติดเลยด้านนึงโอ้ยเสียดาย หยุดโกลเดอร์หยุดหยุด อา หนึ่ง อา สอง สาม อา passive ติดแล้ว ulti เลย ulti เลยเออเออยิงยิงยิงเพิ่มเลือดยิงเพิ่มเลือดนะยิงเพิ่มโอ้มีคนมาโอ้เจ็บเจ็บโอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้เจ็บเจ็บขอเช็คคลิปก่อนขอเช็คคลิปก่อนโอ้ใจเย็นเจ็บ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 โอ้เจ็บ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  โอ้ยเอาป้อมใหญ่เลยอะทำไมดีอะนี่แน่โอ้ยโดนเตะ โอ้ย โอ้ยขอเคลียร์คลิปก่อนโอ้ยนี่ก็แม่นเหลือเกินโอ้ยเจ็บนี่เนี่ยนี่เนี่ยโอ้ยโดนเตะแล้ว นี่เนี่ยสะบัดเลย หยุดนะหยุดนะย้อนดูหยุดนะหยุดนะโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บจะตาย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  เออกันป้อมไม่ได้จะตาย
An allied turret has been
ป้อมแตกเลย ใจเย็นนะไอแมนนะ ใจเย็นนะไอแมนนะ ใช้ skill ยังไงโอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บนี่เนี่ยนี่เนี่ยเออเออไอ้ใส่เลยใส่เลยโอ้อืดอืดเลยหนืดหนืดเลยหนืดหนืดเลย โอ้ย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  ทำไงดีอ่ะสู้เขาไม่ได้เลยอ่ะสู้โกลไรเดอร์ได้คนเดียว โอ้ยเจ็บเดินวนกลับไปรอ cooldown แล้ววิ่งเข้าใหม่ด้วยโอ้ย ทำยังไงดี ทำไงดี เติมเลือดดีกว่า บินบินไปเลยบิน บินเอ้ยเจอแล้วเอออาผิดทางเลยจ้ะผิดทางเลยจ้ะหนูผิดทางเลยจ้ะนี่ต้องตายแล้วต้องตายเออ สู้ไม่ได้อ่ะโอ้ยป้อมป้อมจะแตกคลิปตายสิคลิปโอ้ยป้อมจะแตกแล้ว ป้อมแตกแล้ว โอ้ยโอ้ยเจอใครเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงนะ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 ยิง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 โอเคโอเคเอาเอา rocket ไหม rocket ไหมโอเคเออยิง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 เออ ต้องรุมต้องรุม ไม่เอาไอแม่ไม่กล้าเข้าไปเลยอะ หนืดอะ ปกติก็ช้าอยู่แล้ว โอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บอ้าวอ้าวอ้าว passive ติดนะ passive ติดแล้วนะ passive ติดแล้วนะ passive ติดเป็นอันจบ เอายิงไม่ได้อีกโอ้ยเขาว่ามายิงคลิปตัวนี้ไม่ได้ ยิงยิงเออยิงป้อมก่อนโอเคโอเคโอเค passive passive ติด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 ยังเนี่ยติดแล้วติดแล้วติดแล้ว passive ติดแล้วนี่แน่นี่แน่ เออโอ้ยไม่ถึงอะเร็วเกิน มีปีกแต่สู้มอไซค์ไม่ได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยจ้าเอ๋หวัดดีจ้ายิงนะยิงนะยิงนะบินอย่างนี้ยิงนะบินเฉยๆยิงนะยิงนะยิงนะเออ น่ารู้อีก รู้อีกรู้เก่งรู้เก่งว่าอยู่ตรงนี้อุ้ยอุ้ยช่วยก่อนช่วยย้อนดูของเราก่อนช่วยเออไม่ทันแล้วช่วยไม่ทันแล้วโอ้ยเร็วเหลือเกินจะไปไหน หยุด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 นี่คือตำรวจตำรวจจับหมวกไม่ใส่หมวกใช่ไหม โอเคเอาป้อมก่อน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  ป้อมโอเค หยุดนะยอนดูหยุดหยุดเลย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 โอ้ยเร็วเหลือเกิน อุ้ยโอเคโอเคหยุดหยุดหยุดเราสองคนเราสองคนรวมพลังไอรอนแมนรวมพลังรวมพลังชุดแดงเห็นไหม ชุดแดงทั้งคู่ไม่ชนะได้ไง หยุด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  อุ้ย passive passive ป้อมติด passive ป้อมติด passive ป้อมติดแล้วจังหวะเนี้ยเออ passive ติดแล้ว passive ติดแล้วเออเออเออนี่ได้ทำได้เหมือนกันทำได้เหมือนกัน เพราะเราคือตัวเดียวกันยังไงล่ะโอ้ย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 เออเอาเมื่อกี้ตายไปเนี่ยไปไหนอ๋อนี่กระเด็นอยู่นี่รถ เราดันคลิปให้เราดันคลิปให้ ใจเย็นนะเดี๋ยวดันคลิปก่อนอย่าเพิ่งบวกนะใจเย็นนะ โอ้ยโอ้ยมีคนมามีคนมานี่เนี่ยสะบัดไว้ก่อนสะบัดทำไมไม่รู้นี่เนี่ยนี่เนี่ย passive ติดอ้าว passive ติดแล้ว passive ติดแล้ว passive ติดแล้วจ้าติดแล้วจ้า คนนี้เหลือหยุดนะหยุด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 เออหยุดหยุดเออหยุดหยุดหยุดยิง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 โอเค แต่ทำไมได้เหลือเท่านี้ล่ะ โอ้ยโอ้ยป้อมป้อมต้องได้แล้วปะเออ โอ้ยมีคนขี่มาอีกแล้วมีคนขี่มอเตอร์ไซค์มานี่แน่นี่แน่ยิงยิงยิง passive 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 อยู่ตรงไหนไม่รู้มองไม่เห็นเลยเมื่อกี้ ย้อนดูย้อนดูเฮ้ยจ้ะเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโดนเตะ เอาไงดีอ่ะโอ้ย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 แย่แล้วแย่แล้วไอ้แมนคิดคิดตายตายโอ้ไม่ตาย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 ไอ้แมนไม่ตายไม่ตายเออ โอ้ยมีมีมอไซค์มามอไซค์มอไซค์บิดมอไซค์จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนโอ้โหมีทั้งปีกมีทั้งกดเพิ่มความเร็วก็ตามมอไซค์ไม่ทัน การป้อมก่อนย้อนดูไปแล้วย้อนดูไปถึงป้อมแล้วอ้าว แย่แล้วโอ้ยบินไปไม่ถึงนี่เนี่ยหยุดย้อนดูหยุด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 บอกให้หยุดบอกให้หยุดหยุดนะหยุดหยุดหยุดเออ แต่ว่าป้อมแตกไปแล้วอ่ะ
Ally hero
กันไม่ทันน่ะ
Double K O.
อ้าวนี่เราเหลือกันสองคนเลยเนี่ยเอาตายแล้วตายแล้วกันคลิปก่อนโอ้โหแล้วกันยังไงเนี่ยอีกคนนึงก็ยิงไกลขวาอีกคนนึงก็ skill ไกลขวาว้ายกันคลิปไม่ได้ย้อนดูกลับมาย้อนดูกลับมาช่วยก่อนกันคลิปไม่ได้ skill ไม่ถึงเอามากันสามคนเอามากันสี่คนเอาเข้าไปไอ้มาสี่คนเออย้อนดูกลับมา กันบ้านไม่ได้ตัวนี้มันกันบ้านไม่ได้โอ้ยแข็งแข็งเออไปไม่รอดแล้ว และนี่ก็คือการรีวิว Falcon ฮีโร่คนใหม่นะครับ ขอให้ทุกคนสนุกกับการเล่นเกม แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย